ค่ะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่ๆทุกๆท่านนะคะ ที่ติดตามทางช่อง YouTube นภาพรทอมือไหมสุรินทร์ค่ะ วันนี้ค่ะพี่ๆค่ะอ้วนมีงานมานำเสนอ เป็นงานหกตะกอสีธรรมชาติพุ่งยืนค่ะพี่ๆค่ะเพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเรามาชมกันเป็นผืนแรกค่ะพี่ๆค่ะมาค่ะพี่ๆผืนนี้นะคะ เป็นงานหกตะกอทอยกดอก ลายลูกแก้วค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้สีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะ ผืนนี้นะคะ ย้อมจากครั่งและก็ครามค่ะ ส่วนลายเอ่อขออภัยค่ะ เชิงบนล่างนะคะ พี่ๆค่ะเชิงบนล่างสวยงามมากค่ะ ส่วนลายตรงกลางค่ะ จะเป็นลายมังกรคาบแก้วค่ะ พี่ๆค่ะบอกเลยสวยเด่นเป๊ะชัดมากผ้าหนาทอนแน่นมากค่ะ พี่ๆค่ะสวยมากๆเลยผืนนี้ อบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยก่อนจัดส่งนะคะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้นะคะ กดหนึ่งแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อเป็นผืนที่สองค่ะ เรายังอยู่ในงานหกตะกอสีธรรมชาติพุ่งยืนค่ะ ผืนนี้หกตะกอทอยกดอกเม็ดพริกไทยค่ะพี่ๆค่ะย้อมจากครามค่ะ ออกชมพูท้องผ้าออกเป็นสีชมพูนะคะ สวยงามมากค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างเหมือนกันค่ะพี่ๆค่ะเชิงบนล่างค่ะ ท้องผ้าค่ะจะเป็นลายนาคเกี้ยวค่ะพี่ๆค่ะสวยเด่นเป๊ะมากเลยพี่ๆค่ะบอกเลยสวย คัดสรรเกรด A เกรดพรีเมียมเลยค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ผืนที่สองค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้ผืนที่สองนะคะพี่ๆค่ะกดสองแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อผืนที่สามค่ะพี่ๆคะเรายังอยู่ในงานหกตะกอนะคะพี่ๆคะทอยกดอก งานสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้หกตะกอยกดอกลายเอ่ยขออภัยค่ะยกดอกเม็ดพริกไทยนะคะพี่ๆค่ะที่สำคัญเลยผืนนี้ค่ะ มีทอสอดเก็บริมแบบโบราณให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้นะคะย้อมจากครั่งค่ะพี่ๆค่ะออกเป็นสีส้มค่ะพี่ๆค่ะโทนส้มๆนะคะแล้วก็มีย้อมจากใบขี้เหล็กหรือใบมันสำปะหลังนะคะที่เป็นสีเขียวค่ะ สวยงามมากผืนนี้เป็นเชิงเดี่ยวค่ะ ด้านล่างจะเป็นเชิงต้นสนหัวใจนะคะพี่ๆค่ะส่วนท้องผ้าตรงกลางค่ะ จะเป็นลายบันไดนาคหรือบันไดสวรรค์นะคะพี่ๆค่ะก่อนจัดทรงอบน้ำยาเคลือบเงาให้พี่ๆเรียบร้อยค่ะ ขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะพี่ๆค่ะพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้กดสามแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะ ในราคา สามพันเจ็ดร้อยห้าสิบ บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อค่ะผืนนี้เป็นงานหกตะกอสีธรรมชาติเหมือนกันค่ะพี่ๆคะผืนนี้หกตะกอยกดอกเอ่อเม็ดพริกไทยค่ะแล้วก็มีทอสอดเก็บริมแบบโบราณด้วยค่ะผืนนี้ย้อมจากครามและครั่งค่ะพี่ๆค่ะที่สำคัญเลยผืนนี้มีหน้านางชายคลุยให้พี่ๆด้วยค่ะสวยงามมากชายคลุยตุ้งติ้งสำหรับพี่ๆท่านใดที่ชื่นชอบในงานชายคลุยตุ้งติ้งนะคะแจ้งรับได้เลยท้องผ้าตรงกลางจะเป็นลายหน้าเกี้ยวค่ะพี่ๆค่ะสวยเด่นคมชัดมากสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบผืนนี้ผืนที่สี่นะคะพี่ๆค่ะกดสี่แจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา สามพันเก้าร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆคะเรามาต่อผืนที่ห้าค่ะพี่ๆคะเรายังอยู่ในงานหกตะกอสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะผืนนี้เป็นงานสไลด์เชิงค่ะพี่ๆค่ะย้อมจากครั่งและครามนะคะตรงนี้เป็นครามนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ครั่งนะคะท้องผ้าตรงกลางจะย้อมเป็นเอ่อลายดาวกระจายค่ะส่วนเชิงด้านล่างจะเป็น เชิงเอ่อ นกยูงค่ะพี่ๆค่ะสวยงามมากบอกเลยผืนนี้นะคะขนาดผ้าหนึ่งคูณสองเมตรค่ะพี่ๆค่ะมีคลุยให้ด้วยค่ะพี่ๆค่ะมีคลุยให้ด้วยผืนนี้จัดโปรค่ะพี่ๆค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะผืนนี้กดห้าแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา สามพันห้าร้อย บาทจัดส่งฟรีค่ะ ค่ะพี่ๆค่ะเรามาต่อค่ะเรายังอยู่ในงานสีธรรมชาติแท้ร้อยเปอร์เซ็นต์พุ่งยืนค่ะพี่ๆค่ะผืนนี้ผืนที่หกผืนสุดท้ายค่ะพี่ๆค่ะทอยกดอกลายลูกแก้วค่ะผืนนี้เป็นลายน้ำไหลนะคะพี่ๆค่ะเป็นงานทอสลับเอ่อลายนี้ตรงนี้นะคะจะเป็นลายโฮลค่ะแล้วก็สลับด้วยลายดอกมะเขือนะคะพี่ๆค่ะแล้วก็ทำเป็นหน้านางคลุยตุ้งติ้งให้พี่ๆด้วยค่ะสวยงามมากย้อมจากครั่งค่ะผืนนี้ย้อมจากครั่งออกม่วงๆค่ะพี่ๆค่ะนี่ค่ะ มีคลุยตุ้งติ้งให้ด้วยผืนนี้โปรพิเศษค่ะสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะกดหกแจ้งรับให้อ้วนได้ค่ะในราคา สามพัน บาทจัดส่งฟรีค่ะหรือสำหรับพี่ๆท่านใดชื่นชอบนะคะหรือว่าสนใจนะคะเดี๋ยวอ้วนจะทิ้งเบอร์ไว้ท้ายคลิปให้นะคะขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ